สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัทมาสดชื่น
ดิฉันนางสาววัชราภรณ์เจริญนิต
และดิฉันนางสาวโสภาปุณพันธ์ค่ะ ค่ะวันนี้พวกเราก็จะมาสอนการประกอบเคสคอมพิวเตอร์นะคะ ไปชมกันเลย ค่ะการประกอบเคสคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์หลักๆดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นเคสฝาปิดนะคะของตัวกล่องนะคะ กล่องที่เก็บอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีตัวกล่องที่เก็บอุปกรณ์ด้วยนะคะ ต่อไปก็คือนะคะ power supply นะคะ ก็จะทำหน้าที่แปลงกระแสไฟฟ้าสลับจากแหล่งกำเนิด ให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรงด้วยความต่างศักย์ที่เหมาะสมก่อนเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะคะ โดยมีสายนะคะ สายเชื่อมไปยังอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของฮาร์ดดิสก์นะคะ ก็จะเป็นทำหน้าที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของคอมพิวเตอร์ที่ขาดไม่ได้นะคะ เพราะเป็นส่วนสำคัญที่ใช้สำหรับเก็บข้อมูลต่างๆของคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ ซี ดี รอม นะคะ ก็จะทำหน้าที่เป็นสื่อบันทึกข้อมูลชนิดหน่วยเก็บข้อมูลสำรองค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแรมนะก็จะทำหน้าที่เป็นเก็บชุดคำสั่งและเก็บข้อมูลที่ระบบคอมพิวเตอร์กำลังทำงานอยู่ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมีอยู่สองส่วนหลักๆก็คือซิงค์นะคะทำหน้าที่ดูดความร้อน แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะทำหน้าที่ระบายความร้อนค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ซี พี ยู นะคะ ก็จะทำหน้าที่ประมวลผลกลาง หรือฮาร์ดแวร์ชิ้นหนึ่งทำให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปฏิสัมพันธ์กับแอปพลิเคชัน และโปรแกรมต่างๆ ที่ติดตั้งไว้ค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของเมนบอร์ดนะคะ เมนบอร์ดก็จะทำหน้าที่ควบคุมและดูแลจัดการการทำงานของอุปกรณ์ชนิดต่างๆค่ะ ค่ะ การประกอบเคสคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ขั้นตอนแรกก็จะเริ่มจากการใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปนะคะ เอาด้านนี้ออกมาข้างนอกนะคะ ก็ใส่ไปที่ชั้นสองนะคะ แล้วก็เริ่มทำการขันน็อตเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ ซี ดี รอม นะคะ ก็ ซี ดี รอม เราก็จะใส่เอาด้านนี้ออกนะคะ แล้วก็ทำการใส่เลยค่ะ นะคะ แล้วก็ทำการขันน็อตนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการใส่ power supply นะคะนะคะ เราก็จะเอาด้านนี้ออกมานะคะทำการกดลงไปนะคะ แล้วก็เลื่อนเข้าไปนะคะทุกคนจนกว่าจะตรงล็อกนะคะ แล้วก็ทำการหมุนน็อตนะคะให้แน่นนะคะก็ทำการหมุนนะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะ สี่ตัวเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของเมนบอร์ดนะคะ เราก็จะทำการใส่ ซี พี ยู ลงตรงนี้นะคะ ขั้นตอนการใส่นะคะ ก็ขอให้ใส่อย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็ทำการปิดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะก็จะทำการใส่ซิงค์นะคะ หรือว่าพัดลมนั่นเอง เราก็จะใส่นะคะ ให้มันตรงนะคะ ให้มันตรงกับสี่จุดนี้นะคะ ทำการใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ทำการหมุนนะคะ เมื่อหมุนเสร็จนะคะ เราก็จะทำการกดลงไปให้แน่นนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการใส่แรมเลยค่ะ แล้วก็ทำการใส่แรมให้ถูกล็อกนะคะ ถูกทางด้วย แล้วก็ทำการกดทั้งสองข้างไปค่ะ จนดังแก๊กนะคะ แสดงว่าแสดงว่ามันเข้าที่แล้วนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการนำเมนบอร์ดนะคะ ใส่ลงไปให้ตรงล็อกนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการขันน็อตนะคะ ให้ครบทุกตัวนะคะ แล้วเมื่อนะคะ แล้วเมื่อเราทำการขันน็อตเสร็จนะคะ มันก็จะแน่นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการใส่สาย ซาต้า ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเสียบสายที่มาจาก power supply นะคะ ทำการเสียบลงไปนะคะ ให้ให้ตรงล็อกนะคะ ค่ะ สายต่อไปนะคะ เราก็จะทำการเสียบสาย ซี พี ยู ค่ะ ค่ะ ก็ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะทำการเสียบสายรีเซ็ตค่ะ เริ่มจากเส้นสีส้มก่อนนะคะ ต่อมาค่ะเป็นเส้นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปเสียบสายเส้นสีแดงค่ะ แล้วก็ตามด้วยสีเขียวค่ะ ค่ะ ต่อไปทำการเสียบสายที่มาจากสาย power supply นะคะ ค่ะ ต่อไปก็เสียบสายที่มาจากที่ระบายความร้อนนะคะ เสียบเข้าที่ power supply ค่ะ สาย power supply ค่ะ เมื่อทำการติดตั้งหรือเสียบสายอุปกรณ์ต่างๆเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการใส่เคสด้านหน้าค่ะ เพื่อปิดนะคะ ใส่ให้สนิทเลยนะคะ แล้วก็นะคะ ต่อไปเป็นเคสด้านข้างนะคะ ปิดด้านข้างใช้ในการปิดนะคะ แล้วก็ปิดให้สนิทด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ใส่เหมือนกันเลยค่ะ เราต้องใส่ให้ถูกด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อทำการใส่เคสเสร็จนะคะ เราจะทำการขันน็อตนะคะ เพื่อให้มันสนิทนะคะ ไม่หลุด ค่ะเมื่อทำการขันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แน่นดีแล้ว ก็ให้ทุกคนนะคะไป test นะคะกับหน้าจอนะคะว่าสามารถใช้ได้หรือเปล่านะคะ ค่ะผลลัพธ์ที่ได้คือนะคะ เครื่องก็จะติดนะคะ จอก็จะติดนะคะ ก็แสดงว่าที่เราสอนการประกอบเมื่อกี้นะคะ สามารถใช้ได้จริงนะคะ สำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้เกี่ยวกับการประกอบคอมพิวเตอร์ไม่มากก็น้อย ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย